ใช่ค่ะ ร้อนแล้ว ที่แรกหนาว
ที่แรกหนาวมาอุ้ยนะคะ สี่สิบแปด ดี กางเกงกระโปรงค่ะคุณแม่ อันนี้จะเป็นเอวสูงล้วน เอว smock เอวฟิกคลักไปเลย บอกเลยนะเป็นกางเกงที่แบบวัยรุ่นทั่วไปใส่เลยค่ะ อุ้ยสวย
ตัวนี้สวย
สวย แม่มันแค่
ผ้าใส่สบายด้วยนะคะ
ใช่ ใส่ตีลังกาก็ไม่อึดอัดตัวนี้
อืม
ใครอยากตีลังกาแม่แนะนำนะคะ
แต่ระวังเป้า นิดนึง
<laughs> เป้าปื๊ชนะคะคุณแม่
ดูขาวขาวสะอาดมาก
อุ้ย อุ้ยลูกค้าสวย
ไม่บางด้วยนะคะ
สวย มา ไปกันต่อนะคะคุณแม่ นี่
เอวสมงสมองนี่ยังแบบ
อ่ะยังแน่น
ยังแน่นแน่นแน่นเลยค่ะ
แม่ รับรีวิวศูนย์ห้าเก้าแม่ศูนย์ห้าเก้าไปหมดแล้วแม่ต้องเอาก้อนใหม่นะ แม่ต้องเอาก้อนใหม่นะอุ้ยลูกค้าดู สวยสีเข้มรีดจบพร้อมขายได้เลย เนี่ย อันนี้จะเป็นผ้ายีนบาง เขาจะคละผ้าไปเลยค่ะ อุ้ยสวยอะลูกค้าสวยเลยนะ
ใส่นอนใส่อยู่บ้านชิวๆได้เลยนะคะ
ใช่ หรือว่าจะใส่ทำงงทำงานเนี่ยทรงแบบนี้พี่หมวยใส่ทำงานได้เลย
ได้
วิอันนี้ทรงไอจีนะเนี่ย แม่ทรงไอจีขาบานเอวสูง ตัวเนี้ยเอวสูงล้วนลูกค้าไม่ต้องว่าแบบเอาไปแล้วจะแฟร์ไหมน้องจิว มาชมกันต่อหนูเฟ้นหาก่อนหนูเห็นลายลายมันสวยมาก เน่เธอสีชมพูอ่อนใส่ทำงงทำงาน
อันนี้เป็นกระโปรง
เนี่ย อันนี้งานไอจี งานแบบสาวไอจีปึ้งเอวสูงมาก สวยมาก มันไหลมันไหล วิ เน่อุ้ยพี่เหมยต้องใส่ทรงแบบนี้ ทรงแบบกระดิ่งกระดิ่งแต่แล้วหุ่นจะแบบเปียะมาก
ขากระดิ่ง
<laughs> หุ่นเปียะ
เปียะ
หุ่นเปียะมากลูกค้าเข้าใจไหมหุ่นเปียะไหม
ผ้าใส่สบายกัน ทุกตัวเลยอ่ะ
แม่ ใครใครที่สั่งแล้วนะคะ คุณแม่ขอเลขตอนเย็นได้เลย ขอเลขตอนเย็นได้เลยนะคะอุ๊ยแป๊บนึงนะแสงแสงมันจ้า มาชมกันต่อค่ะ ตัวนี้ราคาเบาๆด้วยราคาไม่แรงนะคะ
เท่าไหร่คะก้อนนี้
อันนี้ใครจะเอา สี่สิบ โลนะ ลูกค้าตีไป หนึ่งร้อยสามสิบ ตัวบวกลบนะคะ เอาไปแค่ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้า อันนี้ราคาท้องตลาดจะอยู่ สามพันสองร้อย เนาะ ใครเอา ห้า ก้อน สิบ ก้อนจะมีเลทส่งให้อีกนะ เนี่ยผ้าแบบนี้จะเห็นเขากำลังฮิตที่มันแบบเป็นลายๆอ่ะ เนี่ยคุณแม่
แล้วผ้าดูใส่สบายมากเลยนะคะ
ใช่ รีดจบ
ไม่ร้อน
รีดจบ เนี่ย ใส่นอนใส่อะไรอยู่บ้านได้หมดเลย อุ้ยสวย ดู แม่เอาเลยนะ แล้วไม่ค่อยติดขาเต๋อส่วนใหญ่จะเป็นขายาวเลยนะคะ
ขายาว
ลูกค้ามุสลิมซื้อคู่กันไปกับอ่ารหัสเมื่อกี้ก็ได้
ตัวนี้สวยค่ะ อุ้ยแม่แม่ตัวนี้สวยมากค่ะแต่งแถบข้างขาเขาเรียกขาปลายขากระดิ่งไหมคะ
กระดิ่งหน่อยๆ ออกเป็นกระบอกด้วยกระดิ่งด้วย
สวยค่ะ
อันนี้ก็ใส่เป็นสายสปอร์ต
ผ้าดีมาก
ใส่เป็นสายสปอร์ตได้คุณแม่นะคะ อุ้ยเนี่ยผ้า cotton ลายๆแบบนี้ที่เขาฮิตใส่อะเธอที่ปุ้มปุ้ยใส่อะ เออไม่มีใครเห็น
ไม่มี
น่าจะไม่มีใครเห็นปุ้มปุ้ยใส่นะคะ นี่มาก็แบบอุ้ยนี่ผ้าแบบนี้ผ้าดี ผ้าดีมากผ้าดีมากรีดจบรีดจบร้อยยี่สิบร้อยสามสิบตัวตีไปเลยขายาวฉ่ำๆอุ้ยเนี่ย ปึ้ง นี
อุ้ยน่าร่ักอาพีท
อัดพี สวยมากหวานๆเห็นไหมสีดำสีสีค้ากันไปแต่ว่าสีดำจะเยอะนะสีดำแม่ตีไปเลยห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์
อุ้ยตัวนี้ แต่งเอว
เออสีดำอย่าเอาเข้าไปใกล้กล้องนะเดี๋ยวแสงมันวาร์ป
อัดพีทผ้าเขาเงาๆนะคะตัวนี้
ใช่
สวย
รีดจบได้เลยจริงๆเนี่ยสีดำแบบนี้ขายให้สาวโรงงานได้นะพวกกางเกงสีดำอ่ะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยสวยมากเขาใส่ได้ไหมทรงบานๆแบบนี้หรือว่าต้องใส่เป็นทรง
ใส่ได้นะคะถ้าอยู่ในออฟฟิศ
ขอเป็นสีดำใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไม่ไม่แต่งขาดใส่ได้หมด
เอออุ้ยอันนี้คุณแม่คาโก้มาค่ะ
โว้
คาโก้มาค่ะ
ว
สวยมากอู้เนี่ย
ลายตาราง
งานไอจีอ่ะที่แบบมือหนึ่งสามร้อยเก้าสิบอ่ะเนี่ยเป็นผ้าแบบ feel ฮานาโกะโลเซฟอะไรเงี้ยคุณแม่ผ้าแพงๆผ้าหนักๆนะคะอันนี้ใครเอาสองพันเก้าร้อยส่งฟรีก้อนนี้สวยๆเลยคุณแม่รหัสก้อนนี้นะใครเอารหัสทอทหารแปดสามให้จูได้เลยค่ะทอทหารแปดสามให้จูได้เลยคุณแม่มารีวิวให้จนหมดก้อนเดี๋ยวเก็บเลยว้ายเสร็จเดี๋ยวเก็บเลยนะคะคุณแม่นะ
คุณหนูมาก แบตจะหมดแล้ว